มาเลยครับทุกท่านทุกคนเรามาตามข่าวสารกันต่อนะครับก็มีข่าวสารของบังโมซาร่ามาพูดถึงกันหน่อย หงอาจจะมาช้าแต่คุยแน่สัญญาใหม่ของบังโมนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโน่ครับบอกว่าลิเวอร์พูลเตรียมเปิดการเจรจากับโมฮัมเหม็ดซาร่าเรื่องสัญญาฉบับใหม่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าหลังจากกองหน้าชาวอียิปต์เปรยอาจจะเป็นซีซั่นสุดท้าย โมซาร่าครับมีสัญญากับลิเวอร์พูลจนถึงเดือนมิถุนายนปีหน้าหรือหลังจบฤดูกาลนี้โดยหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลบุกชนะแมนยู 3-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโมซาร่าเปรยว่านี่อาจจะเป็นเกมสุดท้ายของเขาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็ได้ฟราบิซิโอโรมาโน่ลูกพี่ใหญ่นะครับก็รายงานบอกว่าลิเวอร์พูลจะเริ่มต้นพูดคุยกับรามี่อับบาสเอเย่นของโมซาร่าที่คาดว่าคงต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าจะได้บทสรุปร่วมกัน โรมาโน่บอกว่า สถานการณ์ในทีมลิเวอร์พูลเวลานี้ผ่อนคลายมากอาร์เน สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่มีความสุขที่ได้ร่วมงานกับโมซาร่าขณะที่โมซาร่าเองก็ต้องการอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปดังนั้นจึงเป็นเรื่องของเวลาในการเจรจาระหว่างทั้งสองฝ่ายทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็โมซาร่าเอง ท่านี้ครับลิเวอร์พูลจะปล่อยให้สถานการณ์ยืดเยื้อไม่ได้เพราะโมซาร่าสามารถเริ่มต้นหารือแล้วก็ตกลงกับทีมอื่นได้ตั้งแต่เดือนมกราคมปีหน้าเลยต้นปีถ้ามีทีมอื่นแล้วก็โมซาร่าแอบมีใจอย่างเงี้ยมันก็คุยกันลุล่วงแล้วก็พอหมดสัญญาก็ย้าย และเมื่อถึงเวลานั้นครับความปรารถนาของโมซาร่าอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมก็ได้ ถ้าหากว่ามีข้อเสนอแล้วก็อะไรที่มันมาล่อลวงเขาในเดือนมกราคมปี 2025 ก็คือต้นปีหน้าครับ หลังจากเปิดปีใหม่มาอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบมีข้อเสนอแล้วก็มีทีมอื่นที่อยากจะได้โมซาร่าเข้ามา มันก็เลยต้องรีบคุยรีบเจรจานะครับสำหรับทางด้านของโมซาร่าแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับผม พอตามข่าวสารของบังโมเสร็จแล้วครับ เรามาตามข่าวสารของ วิกเตอร์โอซิมเฮนกันหน่อย ตามข่าวสารของโอซิมเฮนกันหน่อยครับตอนนี้กำลังจะไปเล่นที่ตุรกีกับกาลาตาซารายนะครับ ก็เป็นรายงานข่าวล่าสุดจากอาร์สปอร์ครับสื่อตุรกีนะครับรายงานบอกว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนศูนย์หน้าทีมชาติไนจีเรียได้ขอเงื่อนไขพิเศษเลยกับกาลาตาซารายก่อนตกลงสัญญาและกำลังจะย้ายมาเล่นที่ลีกตุรกีซีซั่นใหม่นี้ รายงานบอกว่าโอซิมเฮนนะครับได้ตกลงเงื่อนไขพิเศษกับกาลาตาซารายตามที่ตนเองเรียกร้องนั่นคือการยกเลิกสัญญายืมตัวในเดือนมกราคมปีหน้าหากมีข้อเสนอจาก10สโมสรที่บอกไว้รับการตอบรับจากนาโปลีอะไรเงี้ย ก็คือ list ไว้10สโมสร ตามรายงานก็บอกว่าข้อตกลงเงื่อนไขนี้ใช้ได้กับ10สโมสรที่โอซิมเฮนระบุเท่านั้นคาดการณ์ว่าคงมีปารีสแซงต์แชร์กแมงกับเรอัลมาดริดเป็นหนึ่งในนั้นด้วย แต่ไม่ชัดเจนว่าจะมีเชลซีร่วมอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับหลังจากสโมสรจากพรีเมียร์อังกฤษอย่างเชลซีเสนอค่าจ้างให้เพียงครึ่งหนึ่งของที่รับอยู่ปัจจุบันกับนาโปลีไม่นับรวมโบนัสตามผลงานซึ่งโอซิมเฮนไม่ตอบรับข้อเสนอนี้ ทั้งนี้ครับโอซิมเฮนตกลงกับกาลาตาซารายเป็นที่เรียบร้อยเป็นสัญญายืมตัวที่ไม่เสียค่าธรรมเนียม ไม่มีเงื่อนไขซื้อขาดและสโมสรตุรกีอย่างกาลาตาซารายเองจะจ่ายค่าจ้างให้กับโอซิมเฮนแบบเต็มคาราเบลเต็มจำนวนนะครับทางด้านของโอซิมเฮนครับเดินทางไปถึงประเทศตุรกีช่วงเช้ามืดของวันนี้แล้ว และจะเข้ารับการตรวจร่างกายในวันนี้ก่อนจะเซ็นสัญญาเปิดตัวในเวลาต่อมานะครับ หลังจากนี้ก็น่าจะตรวจร่างกายอะไรกันแล้ว แล้วก็รอเปิดตัวอย่างเป็นทางการ สำหรับทางด้านของวิกเตอร์โอซิมเฮนกับทาง กาลาตาซารายนะครับไปเล่นยืมตัวไม่มีเงื่อนไขซื้อขาด แล้วก็จะกลับมาที่นาโปลีนะทางกาลาตาซาราย เขาบอกว่าเขาจะจ่ายค่าจ้างให้โอซิมเฮนแบบเต็มจำนวนนะครับผม ก็ถือว่าต้องมารอดูครับว่าเงื่อนไขโอซิมเฮนเรียกร้องนั่นน่ะ มีผลมากน้อยขนาดไหนนะครับผม อ่ะตามกันต่อเลยนะครับ ฉะนั้นของตำนานนะฮะก็บอกว่าคอบบี้ไมนูเนี่ยยังไม่ดีพอจะเป็นตัวจริงให้กับแมนยู ล่าสุดฉะนั้นของซูอี้แกรมซูเนสครับกูรูคนดังชี้ว่าคอบบี้ไมนูกองกลางดาวรุ่งอนาคตไกลเนี่ยยังไม่ดีพอกับการเป็นตัวจริงให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ ไมนูครับกลายเป็นนักเตะที่โดดเด่นทั้งเล่นให้กับแมนยูแล้วก็ทีมชาติอังกฤษนะตั้งแต่เขาแจ้งเกิดได้ในทีมชุดใหญ่เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ดาวเตะวัย 19 ปีอย่างไมนูครับยิงประตูได้ในนัดชิงชนะเลิศ FA ครับที่เอาชนะแมนซิตี้เมื่อเดือนพฤษภาคม และยังได้ลงสนามเป็นตัวจริงในนัดชิงชนะเลิศยูโร 2024 ที่อังกฤษแพ้ต่อสเปนอีกด้วย กองกลางรายนี้ครับต้องลืมวันวันอันเลวร้ายที่ผ่านมากับเกมลิเวอร์พูลและเขามีส่วนกับการเสียประตูที่ 3 ของทีมเมื่อโดนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ตัดบอลไปก่อนจะจบลงด้วยการยิงของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ย้ำชนะให้กับทางลิเวอร์พูล เจ็บจี๊ดเลยสำหรับแมนยูนะ ทางด้านของแกรมซูเนสเชื่อว่าแม้ไมนูเนี่ยอาจจะกลายเป็นนักเตะที่ดีในอนาคตแต่ในตอนนี้เขายังไม่ใช่แข้งสำคัญของแมนยูแบบจ๋าๆนะครับ ซูเนสได้พูดกับ Talk Sport เขาบอกว่า ผมไม่ได้ใจร้ายนะแต่ผมต้องบอกว่าไมนูอาจจะเป็นนักเตะดีแต่นี่คือแมนยูไนเต็ด ผมไม่ได้ต้องการวิจารณ์แมนยูไนเต็ดหรอกแต่มันไม่ได้ต่างไปจากอดีตเลย เมื่อใครสักคนก้าวเข้ามาที่แมนยูไนเต็ดในสมัยของผมพวกเขาคือนิวจอร์จเบสหรือนิวบ๊อบบี้ชาลตันหรือว่านิวเดนิสลอว์ มันคือฮอลลีวูด FC พวกเขาเรียกไบเยิร์นมิวนิกในเยอรมันว่าฮอลลีวูด FC แต่นี่มันคือแมนยูไนเต็ด ถ้าใครแสดงโชว์อะไรเจ๋งๆออกมาเนี่ยพวกเขาก็จะถูกจัดให้อยู่ในประเภทซูเปอร์สตาร์ก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็นนักเตะที่ดีได้ซะอีก และตอนนี้ไมนูควรจะเป็นนักเตะสำรองที่ดีให้กับทีมไม่ใช่เข้ามาแล้วถูกตั้งความคาดหวังและต้องการให้เขาทำผลงานที่ดีที่สุดให้กับทีมให้ได้ อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของแกรมซูเนสครับก็แนะนำครับบอกว่าคอบบี้ไมนูกองกลางดาวรุ่งอนาคตไกลยังไม่ดีพอเป็นตัวจริงให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้นะครับก็ต้องมาวิเคราะห์วิจารณ์กันเอานะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับ U-Score 365 ครับอัปเกรดความมันรางวัลคูณ2นะครับเดือนนี้เดือนกันยายนยิ่งเล่นยิ่งได้เล่นเท่าไหร่ลุ้นรางวัลได้2เท่านะครับเล่นอะไรก็ได้ครบ100บาทลุ้น200บาทเล่นครบ 1,000 บาทลุ้น 2,000 บาทเล่นครบ 10,000 บาทลุ้นไปเลย 20,000 บาทนะครับโอ้โหกิจกรรมของเขาเยอะมากๆแล้วก็เอเชีย Powerball นะครับเล่น3ตัวลุ้น3ต่อเริ่มต้นแค่100บาทถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ไปได้เลยครับแอดไปที่ @uscore365 มีแอดนำหน้าด้วยที่แอปสีเขียวบอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลจะได้รับสิทธิพิเศษโค้ดส่วนลดต่างๆเยอะแยะมากมาย เป็นกิจกรรมต้อนรับเดือนกันยายนนี้ครับมีตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่30กันยายนนี้เท่านั้นสำหรับกิจกรรมดีๆของทาง U-Score 365 ครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ U-Score นะ365 แอดไปได้ครับแอดไลน์ เรามาตามกันต่อครับที่ โยชัวคิมมิชนะครับ ทางด้านของคิมมิชเองครับตอนนี้ถูกแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมชาติเยอรมนีเป็นที่เรียบร้อยนะครับยินดีด้วยนะครับผม ทางด้านของอินซีเล็กครับล่าสุดแต่งตั้งคิมมิชเป็นกัปตันคนใหม่แล้วนะ ล่าสุดนะครับยูเลียน นาเกลมันส์ครับกุนซือทีมชาติเยอรมนีเนี่ยแต่งตั้งโยชัวคิมมิชเป็นกัปตันทีมชาติคนใหม่แทนที่ของอิคายกุรกันที่ประกาศ retire จากการรับใช้ทีมชาติหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจยูโร 2024 เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา ดาวเตะสารพัดประโยชน์ในวัย 29 ปีครับจะสืบทอดตำแหน่งกัปตันทีมหลังจากรับใช้ชาติไปแล้ว 91 นัด นับตั้งแต่ประเดิมเล่นนัดแรกในยุคของกุนซืออย่างยูคิมเลิฟนะครับในบทบาทปราการหลัง 3 ตัวเกมชนะสโลวาเกีย 3-1 เมื่อปี 2016 นาเกลมันส์ครับพูดถึงกัปตันทีมคนใหม่อย่างคิมมิชครับก็บอกว่า โยชัวเป็นผู้สืบทอดที่เหมาะสมเขาเป็นผู้นำจากความมีทัศนคติที่ดีของเขาเองนอกจากนี้ครับนาเกลมันส์เนี่ยยังได้แต่งตั้งรองกัปตันทีมด้วยโดยเขาเลือกอันโตนิโอ รูดิเกอร์แล้วก็คายฮาแวร์ตรับผิดชอบตรงนี้ ขณะที่มาร์คอันเดร แตรสเตเกนจะก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งทีมชาติต่อจากมานูเอล นอยเออร์ที่ประกาศอำลาทีมชาติแล้วเหมือนกันสำหรับนอยเออร์ส่วนนิคลาส ฟูลครุก ปาสคาลโกสแล้วก็โยนาธานทานะครับจะเข้ามาทำบทบาทมากขึ้นในฐานะผู้นำของทีม สำหรับการทำหน้าที่กัปตันทีมชาติอย่างเป็นทางการครั้งแรกของคิมมิชจะประเดิมด้วยเกมพบฮังการีที่ดูเซลดอร์ฟวันเสาร์นี้นะครับผม ก็คือว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์พักเบรกทีมชาตินะฮะ ก็ต้องมารอดูครับว่ากัปตันทีมคนใหม่อย่างคิมมิชจะ ควบคุมยังไงนะครับก็ยินดีด้วยนะได้เป็นกัปตันทีมแล้วนะครับ มาทิ้งทวนข่าวสารของคีแรนทริเปียกันหน่อยครับไม่ปลื้มครับเป็นตัวสำรองที่นิวคาสเซิลอาจจะไปตุรกีในเดือนนี้เลยนะครับ รายงานข่าวล่าสุดจาก Sky Sport ครับเชื่อว่าคีแรนทริเปียฟูลแบ็กทีมชาติอังกฤษอาจจะย้ายออกจากนิวคาสเซิลในอีก2สัปดาห์ข้างหน้าโดยมีเป้าหมายอยู่ที่ตุรกีหรือซาอุดิอาระเบีย โดยมีการบอกว่า3ทีมดังจากตุรกีอย่างเฟเนบาเช่เบซิกตัสแล้วก็อียุปซอร์นะครับ ได้ติดต่อหานิวคาสเซิลแล้วเพื่อขอยืมตัวคีแรนทริเปียไปใช้งานพร้อมเสนอเงื่อนไขซื้อขาดเหตุมันเกิดหลังจากที่ทริเปียในวัย 33 ปีเพิ่งลงเล่นเป็นตัวสำรองไปนัดเดียวในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้ นอกจากนี้อัลอิตติฮัดทีมเงินหนาจากซาอุดิอาระเบียก็พยายามจะเซ็นสัญญากับทริเปียอยู่ด้วยแต่จากเส้นตายที่ปิดตลาดของซาอุในวันจันทร์ที่ 2 กันยายนนะครับจึงเป็นไปได้ยากมากที่ดีลนี้จะเกิดขึ้น แต่กับตุรกียังมีโอกาสเกิดขึ้นได้เนื่องจากตลาดซื้อขายที่นั่นจะปิดตัวลงในวันที่ 13 กันยายนนะครับ ปัจจุบันทริเปียยังเหลือสัญญากับนิวคาสเซิลอีก 2 ปีเขามีความมุ่งมั่นอยากเล่นให้ทีมชุดใหญ่เป็นประจำหลังประกาศ retire จากทีมชาติอังกฤษไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ ได้เชื่อว่าเขาไม่พอใจกับการที่ต้องเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับติโน่ ริฟราเมนโตนะครับโอ้โหเอาละสิครับ ต้องมาตามนะครับสำหรับสถานการณ์ของคีแรนทริเปียนะครับอาจจะ น้อยใจนะที่ไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วก็จะหันไป หาทีมอื่นนะอาจจะเซไปทางตุรกีหรือว่าซาอุดิอาระเบีย โอ้ต้องมารอดูครับสำหรับคีแรนทริเปียนะครับ ที่นี่ไม่ต้องการและจะเซไปหาใครนะครับโอ้โหนั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นนักเตะมากประสบการณ์ในวัย 33 ปีนะครับ น่าสนใจครับสำหรับอนาคตของคีแรนทริเปียก็มาตามกันเอาเพราะว่าเป็นนักเตะอีกคนที่มากประสบการณ์เคยเล่นเวทีใหญ่ๆมาแล้วสเปอร์แอตมาดริดอะไรเงี้ยโอ้โหเจ็บจี๊ดหมดแล้วฮะเจอทริเปียเก็บเอาหมดนะครับ ก็ต้องมาตามจริงๆ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวสารที่ผมเอามาอัปเดตให้ฟังก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับกินข้าวกินปลากันหรือยังเนาะทำอะไรกันอยู่นะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยครับฝนตกฟ้าร้องเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็หนาวนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับเพราะว่าสุขภาพสำคัญมากๆพอสุขภาพดีเนี่ยเงินทองก็จะไหลมาเทมาไม่ต้องกลัวนะครับ แต่สุขภาพไม่มีขายครับต้องรักษาให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับผม แล้วก็เหตุการณ์น้ำท่วมนะก็เริ่มที่คลายลงบ้างนะครับก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะ ทางภาคเหนือหรือที่อื่นนะครับที่เจอน้ำท่วมเนี่ยผมก็เป็นกำลังใจให้ครับติดตามข่าวสารตลอดนะครับเรื่องเหตุการณ์บ้านเมืองอะไรต่างๆนะเพราะเราว่าอยากจะให้ทุกอย่างเนี่ยกลับมาอยู่ในสถานการณ์ปกติเหมือนเดิมนะใช้ชีวิตกันเหมือนปกตินะ ผมก็เป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆนะถ้าทุกคนไม่สู้ก็ มันก็จะแบบ มันจะท้อไงเราต้องสู้ผมก็เป็นพลังบวกให้แล้วกันนะ มอบพลังบวกให้กับทุกท่านทุกคนเหมือนเดิมนะครับ จากใจของ F ชนายุทธแล้วก็สเก็ตฟุตบอลเช่นเคย ยาวๆแบบจังๆเนาะจังๆเลย